สวัสดีครับเพื่อนๆ คือแบบช่วงนี้คนเล่น roam เยอะกว่า carry อีกเหรอครับ ผมเพิ่งรู้ เพราะว่านี้ผมเลือกเป็นตำแหน่ง roam กับตำแหน่ง carry นะ ปรากฏว่ามันได้เล่น carry เว้ย คือแสดงว่าคนเล่น roam ค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมโรมมิ่งทีมเราก็เปิดเป็นแก๊กมาทันทีเลยนะครับ บอกเลยว่าเขามั่นใจในการดึงของเขามากนะครับ แล้วเขาก็พิมพ์มาว่าตามกูให้ทันนะพวกกระจอก CookieLand Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย มั่นใจได้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบเติม ROV ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ สามารถทักร้านไปได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ก็เป็นการพิมพ์แชทกันแบบขำๆนะครับ ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเหมือนทีมนี้จะเป็นแบบทีมเฮฮาอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เกมนี้ผมเจอกับเอลสูนะครับ บอกเลยว่าเขาซูมค่อนข้างคมนะครับในช่วงกลางๆเกมนะ แต่ว่าฟินิกอ่ะมันเป็นตัวละครที่กลางๆ ไม่ได้เก่งเวอร์วังอลังการ มันจะแบบเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดี แล้วก็จ่าย damage ได้ค่อนข้างดีนะ ผมก็เลยคิดว่าฟินิกอ่ะเป็น carry ที่เหมาะสำหรับการ solo rank มากๆเลยนะ คืออันนี้ผมอยากได้มังกรเล็กข้างๆอ่ะแต่แก๊กเขาไม่ยอมเดินไปให้ <laughs> ก็เราก็ต้องยอมเสียไปนะครับแต่เห็นไหมเอลสูมันซูมคมจริงนะ ดูดิ แถมแรงด้วย ป่าฝั่งเราเป็นคีล่านะครับ ฟาร์มมาจบเลนล่าง แต่ว่าเขาก็ไปรับกลางกับแกล็กนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นจุดอ่อนของผมที่แบบผมจะโดนลุมปิดนะ ถ้าป่าฝั่งข้ามมานี่ แต่เขาก็ไปเล่นบนครับ ก็ได้ปลาไหลกับ มวยไปด้านบนนะ ส่วนลูอี้ที่เห็นว่าผมอยู่ข้างล่างคนเดียวก็เดินเข้ามาแบบไล่ผมคาป้อมอ่ะลูอี้เขาเจ็บมากครับกำลังจะเข้าวง warp กลับบ้าน แต่ว่าพี่แก๊กดึงออกมาได้ โอ้โห บอกเลยว่าอย่างสวยนะ ผมก็เลยจัดการลูอี้มาได้ ขอบอกเลยว่าแจ่มมากๆเลยช็อตนี้ ตรงหน้ามังกรเหมือนจะมีนัวกันครับลูอี้เรียกมารวมข้างล่างหมดเลย แต่ว่าพี่แก๊กเขาก็ตายไปก่อนนะด้วยความรวดเร็ว ฟอร์เรนก็เข้ามาลำผมนะ จิ้มไปจิ้มมาแล้วผม flicker หนีไม่พ้นไงก็เลยซวยตายไป แต่ว่าอย่างน้อยก็แลกกับฟอร์เรนครับเพราะว่าเขาลำในป้อมค่อนข้างนาน ผมก็พยายามโฟกัสหลบกระสุนเอลสูไปด้วยนะ เพราะว่าแบบมันโดนก็เจ็บอยู่อะแล้วแก๊ก flicker ดูดสวยนะช็อตนี้ แต่ลูอี้เขามีเรียกวงอะ ก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกัน <laughs> แต่ลูอี้ฝั่งข้ามแหลมจริงครับ เดินเข้ามาแบบปา skill อยู่ไกลไม่กลัวอะไรเลยอ่ะผมก็ไล่ตีเคาะๆไป แต่จะให้เอาตายจริงๆอ่ะก็ต้องรอมวยมานะ แล้วลูอี้เรียกรวมแล้วแบบนี้เลนล่างจะโดนปิดหรือเปล่า ผมก็พยายามโยน skill อยู่ไกลไปครับ แล้วเห็นฟอร์เรนเข้ามาในพุ่มแก๊กดึงไม่โดนนะ แต่ว่าฟอร์เรนเข้ามาลำคาป้อมอีกแล้วอะแต่แก๊กเราดูดสวนครับทำให้ผมสามารถเก็บฟอร์เรนมาได้ แล้วก็ตีฟรีลูอี้แบบยาวๆ ลูอี้ออกนอกระยะครับ ผมก็ไปตีอิกกี้แทน ส่วนเอลสูที่โดนป้อมยิงหลายนัดเกินไปก็ร่วงไปนะ กลายเป็น triple kill แบบไม่ได้ตั้งใจของผม คืออีกอย่างนะ เกมช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้แบบ ping บ่อยมาก ping แบบ ping 180อะไรเงี้ย กลายเป็น ping แดงแล้วแบบกระตุกอ่ะ อ้าว แล้วแก๊กดึงสวยแบบนี้ผมจะไม่ปล่อยให้เอลสูรอดแน่นอน เรียบร้อยครับ เก็บเอลสูมาได้อีกตัว แก๊กดึงสวยมากช็อตเมื่อกี้ พี่มวยมารวมล่างครับ แบบนี้ต้องมีศพแน่นอนแล้วแก๊กดึงโดนลูอี้ แต่ว่าลูอี้ล้างมวยไปได้นะ ก็เลยรอดออกไปได้ กลายเป็นฝั่งข้ามมาปิดเราเยอะครับ ทีมเรามีแค่ 3 คนที่มาอยู่เลนล่าง แต่ก็โชคดีที่ว่าไม่ได้เสียอะไรไป ผมก็ไขป้อมยาวๆหลังจากที่เขาถอยไปแล้วนะ คีร่าก็ไปเก็บ Dark Slayer มาได้นะ เราก็เลยได้ทำการขึ้นล่างต่อเป็นป้อมที่ 2 มา คือด้วยความที่ Dark ยังไม่ตายเนาะเราก็พยายามบีบขึ้นอีกป้อมหนึ่งเพื่อให้ได้เป็น 3 ทาง เพราะว่าปลาไหลก็ดันบนคีร่าก็ดันกลางอะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อ Dark ตายนะครับ เราก็อาจจะต้องถอยแล้วมั้งช็อตนี้ แต่ว่าฟอร์เรนเข้ามาเสียบหน้าผม แต่ว่าโชคดีที่ผมกลิ้งออกมาได้ครับ พยายามกด ulti แบบ auto แต่มันไม่ติดนะ ก็เลยโยกกลับมาตีกลางแทน ก็ตีไว้2 stack ครับ ยังไงก็ได้ป้อมกลาง ดักอยู่ตรงเลนกลางครับผมแล้วฟอร์เรนเข้ามาจะเอา buff แบบนี้คีร่ากระโดดเหยียบหน้า แต่ว่ารู้สึกเหมือนจะเหยียบไม่โดนหรือเปล่า เพราะว่าฟอร์เรนไม่ค่อยเจ็บ ผมก็สไลด์ม้วนหน้าไปแบบนี้ บอกเลยว่าไม่คุ้มนะ คีร่าก็คิดว่าผมจะเข้าเขาก็เข้าตามก็เลยซวยเลย พอคีร่าตายผมก็ถอยเลยทันทีนะ มวยเห็นท่าไม่ดีครับ อยากได้ Dark อีกตัวก็ติ๊ก Dark Slayer นะ แกก็พิมพ์บอกว่าพอพอไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ตั้งใจตั้งใจปลาไหลก็ตี Dark รอนะ แต่ว่าฝั่งข้ามก็มาปิดเหมือนกัน พอเห็นแบบนั้นเราก็ต้องถอยแล้วแหละครับ แต่ว่าฝั่งข้ามก็น่าจะได้ Dark ไปนะตัวนี้ เพราะว่าไม่มีใครโซน ฝั่งเราคนน้อยกว่าด้วยนะ มวยก็เข้าไปตุย <laughs> ก็โดนเอลสู shutdown ไปครับ เหมือนเขาจะหัวร้อนก็เลยพิมพ์มาคอวอนิดหน่อย <laughs> แกก็เรียกผมมาตีมังกรครับ เพราะว่าเราเสีย Dark ไปเมื่อกี้เนาะ อย่างน้อยก็ได้ buff มาแบบตีชงตี creep อะไรเงี้ย เราต้องรีบเคลียร์ Dark นะ เพราะว่าไอ้เจ้า Dark อ่ะมันตีป้อมค่อนข้างแรงนะ แล้วแบบเดินไปเลนไหนก็แบบโอกาสที่แบบถ้าเราไม่ไปรับมันก็ป้อมพังได้ค่อนข้างเยอะนะ ก็เคลียร์เสร็จแล้วนะครับ เหลือตรงกลางตัวสุดท้ายนะ ถ้าเราเคลียร์ตัวนี้ได้ก็น่าจะไหวชิวแล้วนะ มันยังเป็น Dark ตัวเล็กครับ ก็เลยยังเคลียร์ค่อนข้างง่ายอยู่ ฝั่งข้ามพยายามออที่เลนล่างครับ เหมือนคีร่าจะเปิดไปแล้วนะครับ แล้วสไลด์หลบออกมา แกล็กดึงเก็บอิกกี้มาได้ครับ คีร่าก็มุดกำแพงไปล่อนะครับ แล้วเลียวมาสไลด์เข้ามากะจะแทงคีร่านะ แต่ว่าก็เป็นการพลาดของเขาไปก็เลยโดนผมเก็บงาน คิวก่อนหลังจากที่ไม่มีบทมานานก็ไล่ตีเอลสูครับ แต่ว่าเอลสูมันจะหนีออกไปได้นะ แล้วก็เขาก็ได้ฟอร์เรนแทน <laughs> มีบทแล้วนะคิวก่อนเนี่ย หลังจากที่ได้ฝั่งข้ามมาตัว 2 ตัวนะ แท็กก็พาผมดันกลางแล้วก็เคลียร์ creep แต่เหมือนเพื่อนจะไม่มารวมนะ ผมก็ต้องรอ Dark มั้งเนี่ย แต่มันก็ถึงช่วงเวลาที่ก๊อตเกิดครับคีร่ากับมวยก็ไปดักด้านบนครับ ผมก็จะพิมพ์บอกเพื่อนนะครับว่าก๊อตกำลังจะเกิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะ 15 นาทีแล้ว พี่มวยก็ดักสูงนะ ไม่รู้ว่าฝั่งข้ามไม่เห็นหรือไงครับ แต่พี่มวยก็ไปดักอิกกี้มาได้ครับ เกือบได้เอลสูอีกตัวนะ แต่ก็เสียไปก็เป็น mage แลก mage ครับผม แต่บอกเลยถ้าช็อตนี้คีร่าเข้าไปเล่นแล้วตายเนี่ยคือซวยผมก็เลยรีบทำคลิปเลยกลัวคีร่าตาย <laughs> คือถ้าคีร่าตายนี่โอกาสเสีย god แบบ 100% อะ อันนี้ตอนแรกคิดไอ้มวยมันไปแลก mage ได้ใช่ไหม แล้วเราก็รอดักครับผมพี่เลียวมาฝั่งข้ามเหมือนจะใจร้อนนะสไลด์เข้ามาเช็คเลยโอ้โหแบบนี้สวยโดนแก๊กดูดแล้วผมก็เก็บไปได้นะแล้วตามด้วยปลาไหลไล่หวดครับบทของปลาไหลมาแล้วเก็บเป็น double kill ครับผมฟอเรนติโนที่มาช้าก็พยายามเคลียร์กลางนะครับผมก็เลยมารับ wave ตรงกลางเหมือนฟอร์เรนจะเล่นครับผมก็พยายามสไลด์หลบไปตรงแถวแถวขือนะเพื่อจะ flicker หลบพอเราอยู่ใกล้ๆกำแพงฟอร์เรนมันก็จะลำยากขึ้นนิดนึงนะ <laughs> ถ้าคนลำช่ำๆก็จะแบบทำให้เขาหงุดหงิดนิดนึงอ่ะมันก็เลยทำให้เราสามารถเก็บฟอร์เรนมาได้นะ แล้วคีร่าก็ขึ้นไปเก็บอิกกี้ที่เพิ่งเกิดมาจากด้านบนอีกแต่ว่าก็แลกชีวิตกันไปผมก็เดินขึ้นมาด้านบนแล้วก็ตีป้อมแตกให้เพื่อนไป ก็เกมนี้มีชัยครับผมชนะไปได้ด้วยความ จะเรียกว่ายากไหมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นที่ดาวยังไม่เยอะก็ได้นะทุกคนโห มวยทำ damage ไป 30% เลยนะ